ครับเริ่ม
สวัสดี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ตามที่ให้ ติดตามเกี่ยวกับเรื่องคลิปทำฐานพญานาค นี้ฐานพญานาคตัวที่สองเราจะให้ดูโครง การทำโครงเหล็กเสียก่อนนะท่านที่จะติดตามเกี่ยวกับเรื่องจะทำปูนให้เป็นไม้เป็นหินขั้นตอนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ผลสุดท้ายมันจะออกมาในลักษณะแบบไหนนี่ตัวที่สองนี่จะมาให้ดูอีกตัวที่สองนี่ ฐานตัวที่สองนะแล้วจะ ตามพาไปดูว่าเราทำอยู่ด้านฐานนะเป็นยังไงเพื่อที่จะนำไป ท่านที่สนใจที่จะไปทำ ไปทำ อะไรต่างๆของตัวเองนั่นแหละ เพื่อจะให้ดูขั้นตอนอีกตัวที่สองนี่ นี่เราเข้ามาดูนี่กำลังช่างเขากำลังมัดโครงนะมัดโครงอย่างนี้ ทำเป็นโครงเหล็กเราก็จะทำรูปร่างลักษณะแบบไหนทำเป็นแบบไม้แบบหินแบบอะไรต่างๆเราก็มัดขึ้นโครงเสียก่อนแล้วเราก็ทำตาข่ายทีนี้ ทำขึ้นตาข่ายอย่างนี้นะใส่ตาข่าย ใส่ตาข่ายอย่างนี้ใส่ตาข่ายเข้ามา ใส่ตาข่ายเข้ามาแล้วทีนี้ก็พรุ่งเขาจะ พรุ่งนี้ก็จะ เรียกว่าโบกปูนหรือว่าติดปูนนะตามที่นะติดปูน ขึ้นปูนว่าอย่างนั้นนะอันนี้เป็นตามรูปร่างลักษณะอันนี้ก็ ยังไม่บอกยังไม่เฉลยว่าจะทำมาเป็นไม้หรือเป็นหินยังไงเดี๋ยววันอังคารจะทำให้ดู วันพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นวันจันทร์ก็คงจะขึ้นปูนเสียก่อน วันอังคารนั้นจะทำผิวแล้วก็ทำสี ทำผิวแล้วก็ทำสีให้เราดูกันตอนนี้ดูช่างเขากำลังมัดดูช่างกำลังมัดเนาะ ดูช่างกำลังมัด ตาข่ายนี่นะกำลังมัดตาข่าย กำลังมัดโครงตาข่ายเขา นี่แหละ มัดตาข่ายจะขึ้น ก็คงจะเป็นเช่นเดียวกันกับ ตัวนั้นตัวที่ทำเสร็จมาแล้วตัวแรกอันนี้ นี่โครงทำฐานพญานาคนี่แหละฐานพญานาค ใหญ่นะตัวนี้ฐานพญานาคตัวใหญ่พอสมควรนะ นี่ฐานพญานาคตัว นี่ฐานพญานาค นี่กำลังมัดตาข่ายกัน วันนี้ทำให้เสร็จเด้อทำบ่เสร็จบ่ให้เมื่อเด้อนี่เย็บ